ฉันจะบอกให้นะ ถ้าเราไม่มีวาสนาต่อกันน่ะ พูดจริงๆนะ ต่อให้พยายามยังไงอ่ะเขาก็ไม่เลือกเรา ต่อให้เขามีแฟนแล้ว แล้วเขาเลิกกับแฟน แล้วเขามีแฟนใหม่ แฟนใหม่คนนั้นก็ไม่ใช่เราอยู่ดี ถ้าเราไม่มีวาสนาต่อกันน่ะ พยายามยังไงมันก็ไม่ใช่ ยิ่งพยายามยิ่งเหนื่อย นับว่าแกกับเขาอ่ะไม่มีวาสนาต่อกัน บางครั้งอ่ะ เราก็ต้องยอมรับมันว่ามันไม่ได้ก็คือไม่ได้จริงๆอ่ะ เขาไม่ใช่ของของเราอ่ะ ของของเขาอ่ะ แต่ไม่ใช่ของของเราอ่ะ มันไม่ใช่ของฉันอ่ะ แต่เป็นของคนอื่นอ่ะ แกก็ต้องยอม ถึงแกจะไม่เต็มใจแกต้องยอม และทำใจให้ได้ และยินดีกับเขา นะ หรือต่อให้มีคนใหม่อ่ะ แล้วกลับไปเป็นอีลูปเดิมอ่ะ แกก็ต้องทำใจให้ได้ แล้วก็อยู่ให้ได้ เนี่ยแหละ เป็นผู้ชายต้องเข้มแข็งเว้ย เชื่อดิ เดี๋ยวจะมีคนที่รักแกจริงๆอ่ะ เข้ามาใหม่ คนเก่าก็เก็บเขาไว้เป็นความทรงจำ ให้เขามีความสุขกับคนใหม่ แล้วเราก็จะได้หาคนใหม่ที่เขารักเราจริงๆนะ อย่าไปคิดมาก มันอกหักมา อกหักมา เดี๋ยวก็ดีขึ้น